สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอาจารย์วันชัย สอนศิริที่จะมาตอบปัญหากฎหมายในรายการอาจารย์วันชัย หายข้องใจใน 3 นาที สามารถรับชมได้ 2 ช่องทางครับ ช่องทางแรกที่ FINFIN Channel บน BUGABOO.TV ช่องทางที่ 2 Podcast FINFIN Channel และวันนี้ผมจะมาตอบคำถามเรื่องอะไรเชิญรับชมครับ หญิงแต่งงานแล้วจำเป็นไหมที่จะต้องเปลี่ยนคำนำหน้าและนามสกุล มีคำล้อเลียนผู้หญิงกันมานาน ว่าแต่งงานแล้วเนี่ยเสียทั้งข้างหน้าเสียทั้งข้างหลัง บางคนก็บอกว่าเฮ้ยไม่จริงหรอกสมัยนี้มันได้ทั้งข้างหน้าได้ทั้งข้างหลัง บางคนก็ว่าเฮ้ยได้หน้าแล้วลืมหลังในความเป็นจริงแล้วมันอะไรเอาละครับเกี่ยวกับเรื่องนี้เป็นเรื่องของผู้หญิงที่แต่งงานแล้วว่าถ้าแต่งแล้วจะต้องใช้คำนำหน้าอย่างไรแบบไหนและนามสกุลจะต้องใช้ของผู้ชายหรือเปล่าผมขอแค่3 นาทีแล้วคุณจะหายข้องใจครับ ฟังกันให้ชัดๆจะไปเลยนะครับคุณผู้หญิงถ้าแต่งงานแล้วต่อไปนี้ใช้คำว่านางก็ได้ถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนจากนางสาวเป็นนางหรือคุณไม่อยากจะเปลี่ยนอยากจะใช้นางสาวตลอดไปก็ไม่มีใครว่าครับไม่ได้บังคับเหมือนกฎหมายเก่าจะใช้นางสาวไปได้ตลอดชีวิตก็ได้เอ้าต่อไปมาพูดข้างหลังบ้างก็คือนามสกุลแต่งงานเสร็จเรียบร้อยแล้วในอดีตก่อนหน้านี้เสียข้างหลังครับคือเสียนามสกุลต้องไปใช้นามสกุลของผู้ชายแต่กฎหมายใหม่สมัยนี้เป็นศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์เป็นความเท่าเทียมกันระหว่างหญิงกับชายครับดังนั้นเมื่อคุณแต่งงานแล้วอยากจะใช้นามสกุลของคุณเหมือนเดิมเขาอนุญาตโอเคเอาเลยครับไม่ต้องการใช้ของผู้ชายก็โอเคครับกฎหมายอนุญาตครับในขณะเดียวกันบอกอยากใช้ของผู้ชายด้วยได้ไหมครับก็เอาของผู้ชายมาต่อเลยไม่มีใครว่าเช่นคุณนามสกุลมโหฬารผู้ชายนามสกุลบานตะเกียงก็ชื่อเลยนางสาวสะอิ่งมโหฬารบานตะเกียงกฎหมายก็อนุญาตไม่เป็นอะไรครับหรือเราบอกเฮ้ยเราอยากจะใช้นามสกุลของผู้ชายข้างหน้าแล้วนามสกุลของเราข้างหลังก็นางสาวสะอิ่งบานตะเกียงมโหฬารก็ได้ครับหรือผู้ชายก็เหมือนกันครับเขาให้เท่าเทียมกันเหมือนกันครับอยากใช้นามสกุลของผู้หญิงได้ไหมครับได้ครับคุณนามสกุลบานตะเกียงอยากจะใช้มโหฬารก็ไม่ว่านายสมชายมโหฬารแปลว่าใช้ตามผู้หญิงสรุปแล้วทั้งหญิงและชายอยากจะใช้นามสกุลเดิมหรือจะใช้ทั้งคู่หรือผู้ชายอยากมาใช้ของผู้หญิงแล้วบวกของตัวเองกฎหมายไม่ห้ามทั้งสิ้นครับอันนี้เขาเรียกว่าศักดิ์ศรีทั้งข้างหน้าและข้างหลังเท่ากันเป๊ะเลยครับไม่มีใครเสียหน้าเสียหลังอีกแล้วครับ ใครอยากปรึกษาเรื่องอะไรฝากคำถามไว้ได้ที่2ช่องทางนี้เลยครับและครั้งหน้าผมจะมาตอบคำถามเรื่องอะไรอย่าลืมติดตามกันนะครับ